มันเป็นก็คืออาการมันแบบมันหายใจไม่อิ่มท้องทําให้เหมือนใจจะขาดอะอย่างนั้นอะมันหายใจแบบนั้นอะโรคคอขืดนี่คุณแม่เป็นมานานเนี่ยมันก็เป็นมานานนะก็ไม่รู้ตัวหรอกนะว่าเป็นประมาณตีสี่เนี่ยรู้สึกว่ามันอึดอัดหายใจไม่ได้ออกก็เลยโทรบอกห้านเขาเข้ามาแต่ทีนี้เราเข้ามาเขาไม่รู้ตัวว่านี่เราพุกลงไปแล้วแบบพุกลงไปแบบไม่รู้สึกตัวอนะ โรงพยาบาลหมอเครื่งเลยใส่ท่อใส่อะไรส่งถึงตัวจังหวัดเลยอ่ะทานอาหารก็คือต้องาแต่ถ้าเราใส่ท่อคือเรากินอะไรไม่ได้เลย้องอเขาใส่ยางใส่ให้อาหารเลยหมอเขาก็บอกว่าโรคนี้มันรักษาไม่หายเขาพูดอย่างนี้เออก็ปุกที่สองยังไม่หมดเรารู้สึกว่าเจอฝนเจออะไรหายใจก็ปกติอย่างเงี้ยก็ทำงานได้ปกติ ยังคนแถวนี้เขายังงงเลยก็บอกไปนอนโรงพยาบาลมากลับมาแป๊บเดียวทำไมทำงานได้ก็มีก็อยากให้เขาลองดูค่ะจะรู้สึกดีขึ้นก็เย็บผ้าก็เย็บบางทีที่เจ็บยันตีหนึ่งก็มีนะประงานเขาจะเอาก็ไม่เป็นไรก็ไปนอนตื่นจะมาก็มาทําได้ปกติก็ไม่เหนื่อยไม่อะไรอยากให้คุณแม่การันตีหน่อยว่ามูติว่าให้คะแนนเต็มสิบคุณแม่ให้คะแนนบรานัทยูคอเท่าไหร่คะสิบไปเลยค่ะเพราะว่าเริ่มดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานแบร์นะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกดค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นลูกค้าที่เป็นโรคของหอบผืดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดีย๋ยวให้แนะนําตัวกันอีกทีหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะนี่นางสแสวงวงเจริญนะคะอายุ64ปีแล้วค่ะค่ะค่ะ คุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้เย็บผ้าค่ะเย็บผ้าค่ะตอนนี้ก็ยังทาอยู่ใช่ไหมทำค่ะเนี่ยเย็บเครื่องแบบนี่แหละเครื่องแบบตํารวจเก็ยังทําอยู่ะค่ทําอยู่ค่ะโรคขอบขืนนี่คุณแม่เป็นมานานไหมมันก็เป็นมานานนะคะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเป็นขนาดถึงวันน็อกเหมือนงวดงวดที่ปลายปีที่แล้วอ่ะก็ไม่รู้ตัวหรอกนะว่าเป็นเพราะปกติก็ทํางานอยู่ตอนเย็นๆล้วก็นอนปกตินี่แหละ ประมาณตีสเนี่ยรู้สึกว่ามันอึดอัดหายใจไม่ค่อยออกนะอแต่ก็ยังรู้ตัวอยู่ก็เลยโทรบอกหลานเขาเข้ามาแต่ทีนี้เราเข้ามาเขาไม่รู้ตัวว่านี่เราฟุบลงไปแล้วออนอกเข้าลงพยาบาลนะก,ก็เลย ส่งขึ้นรถลงไปติดพยาบาลเลยคือคือเหตุการณ์วันนะั้นคือคุณแม่ยังมีสติที่ทโทรหา,หาโทรหาเสร็จแล้วเรียบร้อยอจนแต่งตัวเสร็จมานั่งคอยเขาคืออาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะมันมันมันหายใจไม่เต็มปอดอะ่ะหายใจไม่เต็มปอดเออมันหายหายใจออกนะแต่เวลาเราหายใจเข้านะมันไม่อิ่มอ,ะอ่ะไปโรงพยาบาลหมอก็เลยใส่ท่อใส่อะไรส่งถึงตัวจังหวัดเลยอะ่ะอันนั้นคือเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดหนักที่สุดอ่ามันจะมีมีสองครั้งครั้งก่อนอ่ะแต่ไม่หนักขนาดนี้แต่ครั้งนี้เนี่ยหนัก พอน็อกอยู่นี่เลยไปโรงพยาบาลก็หมอเขาก็ให้แค่พ่นพนยานแล้วก็ฉีดยาที่ว่าฆ่าเชื้อหรืออะไรนั่นแหละให้แค่นั้นเองอยากินไม่มีไปนอนก็ใส่ท่อประมาณคืนหนึ่งตื่นเช้ามาประมาณจะสายนะก,ก็เอาท่อออกอแล้วก็แข็งแรงปกติตอนที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลต้องสอดท่อเนี่ยคุณแม่อยู่โรงพยาบาลอยู่เขา,ขาให้อยู่โรงพยาบาลนี้สิใส่ท่อแต่ก็มีรู้สึกหมอเขาบอกว่า แกไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวแกยังรู้สึกค่ว่างี้พอตัดใจแล้วเราดิ้นไงก็บอกมาหมอก็บอกว่าแกไม่เป็นไรหรอกค่ว่างี้ก็เลยเอาเอาใส่เสร็จแล้วก็ส่งต่อส่งต่อไปตัวจังหวัดตอนนั้นคุณแม่รู้สึกอย่างไงบ้างคะก็รู้สึกว่ามันมันเจ็บอ่ะมันเจ็บที่คอนี่แหละรู้สึกว่าเจ็บเออรู้สึกว่าเจ็บรู้ตัวว่าเจ็บเออแต่อย่างอื่นอะไม่รู้รู้สึกว่าข้างในรู้สึกว่าเจ็บอ่ะทานอาหารก็คือต้องแต่ถ้าเราใส่ทอคือเรากินอะไรไม่ได้เลยต้องเอาสายยางใส ไอ้อาหารเหลวนะล,ลูกมีการเป็นห่วงบอกคุณแม่ว่าอะไรบ้างไหมคะเขาก็โทรมาถามพอออกจากโรงพยาบาลเสร็จแล้วลูกเขาก็มาหมอเขาก็บอก่าเป็นอะไรก็คือเขาบอกมาเป็นโรคนี้มันรักษาไม่หายเขาพูดอย่างนี้เออก็ได้แต่แค่ยาก,กินไม่มีนะเขาบอกมีแต่ยาพ่นแล้วเรื่องแรงของเราอาการที่ตอนที่คุณแม่เป็นเน,นี่ยมันเป็นก็คืออาการมันแบบมันหายใจไม่อิ่มท้องทําให้เวลาเราหายใจเข้าอย่างนี้มันไม่ปกติใช่ไหมมันทําให้เราเหมือนใจจะขาดอะอย่างนั้นอะมานายใจแบบนั้นอะ ที่นี้หมอโรงพยาบาลเขาบอกว่าหลอดลมแล้วมันตีบด้วยเขาบ่างน<ฆ>ี้เออมันก็เลยหายใจไม่เต็มเขาอวอย่างี้เขาหมอก็บอกว่าให้ดูแลร่างกายให้ดีนะแต่ก็บอกเออแต่ก่อนมันจะมันจะเป็นแต่ก่อนเคยนะมันเป็นแต่มันเป็นเราพ่นยามันก็หายก็คือแบบอากาศอย่างนี้แหละอากาศชื้นๆอย่างเงี้ยจะมีอาการเลยพออากาศเปลี่ยน<ช>เอ<ห>อพอคุณแม่เริ่มทานยูคอ,อก็คือตั้งแต่ที่เริ่มกินแล้วใะกล่องหนึ่งนะรู้สึกว่าฝนตกอย่างนี้มันก็ไม่เป็น แล้วคุณแม่มารู้จักตัวบารานยูคอได้ยังไงดูในโทรศัพท์นียนะคะ mm hmm. เปิดเจอออกจากโรงพยาบาลนี่แหละตอนที่เป็นน็อกนี่ออกมามาเจออีกก็เลยโทรถาม mm hmm. มีเบอร์โทรก็เลยโทรถามก็เลยบอกว่าแค่ยังงั้นก็ลองดูกล่องหนึ่งก่อนข้างแรกอะ่ะ uh huh. พอหมดไปแล้วก็รู้สึกว่ามันนอนมันไม่มีอาการแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยโทรสั่งอีกชุดที่สองอะ่ะทีไ่ได้สามกล่องอะ่ะแล้วนี่อีกมาอีกชุดชุดที่สามเนี่ย mm hmm. ที่สามกล่องที่ส่งมาตอนหลังค uh ่ huh. นะคุณแม่ทานไปกี่กระปุกนะคะอาการถึงค่อยๆดีขึ้น ที่เราสัมผัสได้เลยประมาณกระปุกที่สองอะที่สั่งสั่งไปแล้วกระปุกหนึ่งมาทานไปหมดแล้วพอมาสั่งอีกรอบสองทานกระปุกที่สองกระปุกที่สองยังไม่หมดก็รู้สึกว่าเออร่างกายเรามันก็รู้สึกว่ามันเจอฝนเจออะไรหายใจก็ปกติอย่างเงี้ยก็ทํางานได้ปกติไปหาหมอหมอเขาก็ถามว่าเป็นอะไรไหมมีอาการไหมก็บอกไม่มีปกติก็ทํางานได้ทุกอย่างก็บอกเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยนะก็ทํา ทำทุกวันตื่นขึ้นมาก็ปกติทุกอย่างแบบนี้เรียกได้ว่าอาการก็คือคอ่อ,คอยๆดีขึ้นดีข,นดข,นขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยใช่ะนะคะแต่คอยดูจากมันปลายปีที่แล้วที่มันน็อก<ช>แล้วอยรู้ว่าปลายปีนี้มันจะเป็นไหมก็อยากรูออ้ก็เลยบอกว่าก็เลยว่าเห็นมันดีขึ้นก็เลยสั่งต่อมาอมเรื่อยๆแล้วทําไมคุณแม่ถึงพอหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลคุณแม่เลยตัดสินใจเอาตัวนี้นี่แหละสั่งก็ลองดูเปิดเห็นที่ว่ามีอะไรที่มาถึงที่แบบนี้แหละที่ยูบูลีลัม ที่เปิดในในในนี่เจอคนที่มีอาการเขาบอกเขาเปลี่ยนมาตั้ง20ปีเขายังเขายังเขายังดีขึ้นแล้วว่างี้แล้วก็ประมาณนั้นเราก็เลยอยากลองดูว่างี้ถ้ามันดีขึ้นเราก็จะตามไปเรื่อยๆเพราะเราเกิดอายุเราแก่ไปกว่านี้เกิดไม่มีแรงสู้เก็อเป็นหนักๆเราจะไหวเลยแล้วเราคิดอย่างนี้ก็เลยลองดูก็เลยลองกลองดูก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วคุณแม่มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อยู่ทางบ้านที่ดูอยู่แล้วมีอาการเป็นหอบหืดเหมือนคุณแม่บ้างคะ ก็อยากให้เขาลองดูค่ะถ้าคนเริ่มแรกอาจจะหายไวหน่อยนะคนนานมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยอย่างเงี้ยก็ทํางานทําอะไรก็ปกติก็รู้สึกก็ดีขึ้นก็เย็บผ้าก็เย็บบางทีก็เจ็บยันตีหนึ่งก็มีนะบางงานเขาจะเอา ก <g ül> ็ไม่เป็นไรก็ไปนอนตื่นจะมาก็มาทําได้ปกติก็ไม่เหนื่อยไม่อะไรให้เขาเปิดใจจะลองทานดาูแต่เป็นสมุนไพรล้วนใช่ไหมคะตัวนี้ใช่ไม่มีนี่แหละถึงถึงกล้าแต่ก่อนกลัวแบบกลัวกินนานไปกลัวใจน,นี่ยังไงก็เลยกลัวก็เลยถามว่าสมุนไพรจริงหรือเปล่านเนยที่เขารับเขาบอกจริงสมุนไพรหมดเลยเ <ừ> ขาบอกนี้ก็ <ừ> <ๆ>เลยลองแต่คุณแม่รับปาาระกันว่าอาการดีขึ้นจริงสดีรู้สึกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลก็จะไม่มีอาการอย่างเดียวนี่ ไปหาหมอสองครั้งแล้วหมอเขานัดไงแล้วก็<ฆ>ต้องไปใช่ไหม<ฆ>หมอก็บอกต้องไปตามแล้วก็ตรวจร่างกายเขาบอกเหนื่อยไหมแล้วก็บอกไม่เหนื่อยเ้ก็ให้แค่ยาพ่น,นมาแต่ไอตัวฉุกเฉินที่เกิดเราเป็นเ้าให้พ่นนะ จะเข้าให้มายังไม่ได้พ่นเลยเพราะไม่มีอาการยังไม่เป็นต้องยังไม่ได้แกะเลยในกล่องมาบางทีไปก็กลัวจะหมดอายุก็เอาไปคืนเขาอยากให้คุณแม่การันตีหน่อยว่าสมมติว่าให้คะแนนเต็มสิคุณแม่ให้คะแนนบรันยูคอเท่าไหร่คะสิไปเลยค่ะเพราะว่าเริ่มไม่ดีขึ้นค่ะดีมากเลยคะะก็อย่างที่บอกนะคะว่าบรันยูคอนะคะเป็นสารสกัดนะคะจากสมุนไพรเข้มข้น13ชนิดนะคะแล้วก็หวังว่า คลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับคนที่มีอาการหอบหืดแบบคุณแม่นะคะวันนี้นะคะทางบริษัทยูคอจากบริษัทบรัทแบร์นะต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ไว้วางใจให้บรัทยูคอดูแลคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอยาจะฝาอีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเคสหน้าชิวจะไปที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ชิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ แล้วหมดเดี๋ยวก็โทรสั่งใหม่เพราะมีเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วเอออย่าลืมวันนี้ชิวอันนี้มอบวันนี้ให้คุณแม่ขอบคุณนะคะถ้าดีขึ้นยังไงเดี๋ยวจะโทรบอกทิ้นเรื่อยๆละค่ะแต่โทรมาถามอาการคุณแม่ค่ะพอมีเบอร์อยู่ไงพอวันนั้นใกล้จะหมดเหลือประมาณ2เมตรนี่แหละก็โทรก็ก็บอกคอยนะประมาณสองสัปดาห์พอสองวันเสร็จมาแล้วพอได้รับปุ๊บประมาณเย็นๆนี่แหละเขาบอกได้รับของหรือยังคะเขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอกได้รับแล้วค่ะอืมตอนช่วงที่เป็นตอนนั้นก็คือแบบ งทําาน,น,ก,นก็ทําค่ะทำตอนที<อ>่คุณแม่เป็นคุณแม่ก็ยังทำออกจากโรงพยาบาลมาได้เจ้าของไอ้ที่ผ้าเขาก็บอกว่าให้หยุดผ้าก่อนแล้วก็บอกไม่รู้หยุดสมัยแล้วก็ไม่เป็นไรก็เย็บแต่ก็ไม่ได้เร่งแบบเย็บอยๆเรื่อยๆอ,อ,อย่างเงี้ยถ้ายัางไงค่าจะเป็นยังไงทั้งหมดก็จะสั่งใหม่ค่ะกินจนกว่าจะปกติอันนี้ก็คือคุณหมอก็นัดเรื่อยๆนัดนัดสามเดือนถ้าเราถ้าเราดีขึ้นเขาก็จะลดยาพ่นลงตัวถูกเชิญนั่คือเขาให้มาตั้งแต่ หวดก่อนกับยนหัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยก็เอาไปคืนเขาแล้วพอเราไม่ได้แกะเลยกล่องยังเต็มอยู่เลยไม่ได้แกะพอเราไม่มีอะไรเราก็ไม่พ่นตัวนั้นไงคือเราเราแค่พ่นตามคําสั่งหมออ๋อช่หมอเพราะว่าเขาจะเดี๋ยวเกิดเราเป็นมาเดี๋ยวไปหาเขาแล้วบอกนัดทําไมไม่มาอย่างนี้เขาจะดุอีกแล้วก็เลยไปตามไปเขาก็ตรวจร่างกายธรรมดาเขาถามว่าเป็นยังไงยังไงแล้วก็บอกอาการเขาก็บอกว่าเออดีขึ้นนะเขาบอกไอ้ปรับตัวดีขึ้นนะเขาบอกพยายามทําให้ร่างกาย ให้ให้มีภูมิมาเยอะๆเขาก็่าอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณแม่ต้องแบบดูเยอะคุณแม่ถึงแบบเปิดใจเออพอดีนั่งๆอย่างนี้เพลินๆก็กดดูแล้วก็เจอพอดีก็เลยตัดสินใจสั่งเลยแต่ก็บอกลองก่อนแค่กล่องเดียวย่เออ,อนั่นแหละลองก่อน ก็บอกไม่เป็นไรค่ะลองก่อนก็ได้ครับว่างี้ที่ผู้หญิงที่รับนะตอนแรกคุณแม่คิดว่าราคามันสูงมากถ้าเป็นสมุนไพรจริงๆมันก็ต้องประมาณนี้คิดในใจนะเพราะว่าเคยถ้าจะเป็นยาแผนปัจจุบันก็จะไม่แพงใช่ไหมแต่มันมีพ่วงนี้ด้วยแต่ทีนี้ตึกถ้าเป็นตัวนี้เราก็รู้ด้วยแล้วว่าสมุนไพรมันแพงอยู่แล้ว ก็สดใสแข็งแรงมากเลยดูไม่ไม่เป็นอะไรเลยดูสดใสอ่ะย้งคนแถวนี้เขายังงงเลยเ็าบอกไปนอนโรงพยาบาลมากลับมาแป๊บเดียวทำไมทํางานได้เ็าบอแล้วก็บอกว่าเราไม่เป็นไรแล้วก็ปกตินะไข้มันก็ไม่มีโรงพยาบาลเขาตรวจเขาบอกไม่มีไข้ไม่มีอะไรเวลาเป็นไข้ไม่ค่อยมีหรอกมันก็เป็นแบบมันก็เป็นแบบไม่ไม่มีบอกเราเลือกแรกเลยนะเราไปนอนล้วตื่นขึ้นมา มันไม่มีเลยนั่นแหละเออนั่นแหละดูดีๆก็รู้สึกรู้สึกเรานี่ปู่พอเรายังรู้สึกตัวเลยก็เลยโทรบอกร้านไงบอกว่าพาลงไปโรงพยาบาลหน่อยอย่างเงี้ยล้วก็แต่งตัวมานั่งคอยเขาอยู่ข้างนอกแบบฟุบลงไปแบบไม่รู้สึกตัวแบบนั้นแต่ก็เราก็หายใจอยู่แต่เราไม่รู้สึกเลยเออนั่นแหละเขาก็เอารีบเอารถไปโรงพยาบาลเลยนานเท่าไหร่ที่ออกมาจากโรงพยาบาลถึงถึงมาทานย่ประมาณ เกือบสองอาทิตย์ได้มั้ง 24, <S <S ่าค่ะค <an> ่ะ <t ick> ประมาณนั่นแหละตัดสินใจอยู่นางน้าเหมือนกันเน <an> ี <t> ่ย <ick> ว่าจะทานดีหรือไม่ดีเนาะอย่างเงี้ย <an> <t ick> ก็ทด <an> <t ick> ลองเ <an> <t ick> ออดีก็เลยสั่งต่อมาในที่นี้เขาบอกว่ามันมีนะเขาบอกอะไรสองแถมหนึง <S <S <an> ่งแบบว่าเงี้ <S <S <an> <t ick> แล้วก็เขาจะให้ตัวอะไรมาอีกที่มันเป็นคิวคิ้นไอ้ที่เป็นไฟเบอร์เป็นซองอ่ล่ะอู้อร่อยมากเลย อันนั้นแม่ทานไปแล้วเนาะทานไปแล้วค่ะถ่ายถ่ายครับถ่ายดีละลายน้ํานั่งอยู่อูอร่อยมากเลยว่าจะเอาน้ําแข็งใส่อู้ไม่เอาแล้วเว้ยว่าอย่างเงี้ยเจ้าของบริษัทเออเลยมันมันมันเราชอบรสนี้อยู่แล้วไงมันออกไปเปรี้ยวๆหน่อยๆอย่างเงี้สามารถผสมกับน้ําเย็นได้นั่นะผสมกับน้ำเย็นแหรอวันนั้นอ่ะอร่อคนๆๆแล้วนั่งสดอุ้ยอร่อยเวสียยอ่างเดียวบอกว่าถ่ายดีไห ก็ถ่ายปกติอยู่ทุกวันนะค่ะเช้ามาตื่นขึ้นก็สักพักหนึ่งก็แล้วล้ะระบบระบบถ่ายดีแม่แต่ผมเห็นแม่หายแล้วแต่แม่ก็ยังสั่งเรื่อยๆทำไมคะแม่นี่เหรอก็อยากให้มันหายขาดอ๋อยอยากให้มันหายขาดไปเลยค่ะค่ะค่ะอยากให้มันหายขาดไปเลยไม่อยากหยุดนะตื่นขึ้นมาแล้วหายใจไม่เต็มปอดเหมือนวันนั้นเนาะค่ะค่ะก็ถึงก็ถึ่งว่าจะกินเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับแต่ถ้าหมดก็สั่งต่อกินเรื่อยๆจนกว่าแบบตัวเราจะ ไม่มีอาการอ่ะ, <Yeah. S 1> อะถ,ถ้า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 มันถ้ามันไม่ไม่เป็นมากก็นานยานจะสั่งทีกิน <Okay. S 1> พุ่มกันไว้อย่างเงี้ย